อันนี้คืออะไรคะ
เกสรตัวเมียค่ะ อันนี้เป็นดอกตัวเมียค่ะแล้ว
อ๋อ ดอกตัวเมียในหนึ่งต้นจะมีดอกตัวเมียหรือตัวผู้คะ
คนละต้นค่ะ ต้นตัวเมียกับต้นผู้มันจะคนละต้นกัน
อ๋อค่ะ
เราต้องตัดเกสรตัวผู้มาผสมให้ แล้วก็ติดวันที่คือวันที่ก็คือแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเขียนวันที่ผสมให้มัน
อ๋อ
แล้วก็เรานับไปอีก9 เดือน
นับไปอีก9 เดือนนะคะ
ค่ะ
ถึงจะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
เป็นลูก
สุก
ลูกสุกนะคะ
ค่ะ
คือในหนึ่งต้นก็จะมีแค่หนึ่งเกสร คือเกสรตัวเมีย
ไม่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ต้นถ้าเป็นต้นตัวเมียมันจะมีแค่เกสรตัวเมีย แต่ต้นตัวผู้มันจะเป็นต้นตัวผู้อีกต้นหนึ่งมันเฉพาะของมัน
อ๋อ ดูแตกความแตกต่าง
มันไม่เหมือนกันค่ะ เกสรตัวผู้มันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ มันเรียวเล็กแบบนี้แล้วก็มันมีเกสรเหลืองๆมันจะไม่บานแบบนี้ค่ะ
อ๋อ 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 ถ้าเมียนี่บาน
ค่ะ คือตัวเมีย
อันนี้ยังไม่ผสม
ค่ะยังค่ะ
แต่มันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ เพราะมันบานเต็มที่แล้ว
อ๋อ นี่นะคะ เกสรตัวเมียของต้นสละนะคะ แต่อันนี้นี่คือต้นตัวเมียนะคะ
ที่ยังไม่บานค่ะ
ที่ยังไม่บานอันนี้ผสมแล้ว
ค่ะ
นับไปอีก9 เดือนถึงจะเก็บได้
ค่ะ
โอเค
อันนี้คือวันที่ที่เราผสมค่ะ คือวันที่
ค่ะ อันนี้สวนสละลุงถันนะคะป่าบอนค่ะ
ค่ะ
มาเยี่ยมชมได้นะคะ เราจะมีสินค้าจำหน่ายอยู่ตลอดค่ะ
คือเดือนหนึ่งเราจะผสมสี